สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี หน้าช่องทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพบผมครับเช่นเดิมครับเป็นประจำครับกับชาเชี่ยวชาญครับกับทัศนะหนึ่งคู่หนึ่งรายการครับสำหรับแนวทางเมื่อวานครับที่ให้ไปครับในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับนิวคาสเซิลพบทางด้านท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านมุมบนครับอย่างทางด้าน over score ครับ สองจุดเจ็ดห้า นะครับก็จบกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับพลาดเป้ากันไป สอง วันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมีมาแก้ไขให้นะครับสำหรับตัวหนึ่งคู่หนึ่งรายการครับสำหรับตัวหน้าช่องนั่นเองนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับฝากไว้ด้วยครับที่ด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาได้ที่ทางด้านแอปพลิเคชันเขียวครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับอย่าลืมครับมี at sign หน้าครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับอย่าลืมครับมี at sign หน้านะครับมาเป็นสมาชิกครอบครัวในชมรมของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ครับหนึ่งคู่หนึ่งรายการนะครับผมขอแก้ตัวนะครับไปที่ทางด้านศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเลยนะครับเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีครับเป็นทางด้านทีมลุ้นแชมป์ครับอย่างทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเปิดรังนะครับเอมิเรตสเตเดียมครับพบทางด้านลูตันทาวน์นะครับผลงานของทางด้านอาร์เซนอลนะครับในเกมที่แล้วเนี่ยพวกเขานี่เล่นดาร์บี้แมตช์กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจบกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนความพร้อมวันนี้ของอาร์เซนอลค่อนข้างที่จะ full team เลยนะครับขาดแค่ทางด้านกองหลังอย่างด้านยอร์เรนส์ทิมเบอร์แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับส่วนในการจัดทัพขุมกำลังวันนี้จะใช้ สาม แนวรุกครับอย่างทางด้านกาเบรียลมาตินเนลลี่นะครับคลายฮาวเวิร์ดนะครับรวมถึงทางด้านบูโยซาก้านะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับส่วนทางด้านแผงกลางก็จะมีทางด้านดีแคนไรท์ครับจอร์จินโยนะครับรวมถึงทางด้านมาตินโอเดนการ์ดนะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางครับมาฝั่งของทางด้านลูตันทีมเยือนบ้างนะครับในเกมที่แล้วเนี่ยพวกเขานี่แพ้ให้กับทางด้านสเปอร์ไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้นะครับใน list ของบาดเจ็บเนี่ยก็ถือว่ายาวเป็นหางว่าวเลยนะครับนักเตะบาดเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วนในการจัดทัพวันนี้ดันสามหน้าชนอาร์เซนอลเลยครับก็จะเป็นทางด้านตาฮิตซงนะครับคลาสตันมอรินะครับรวมถึงทางด้านเอนดอร์ทาวเซนนะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านรอสบัสลีย์นะครับรวมถึงด้านเอ็มปันชูนะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางครับวันนี้นะครับเลนนี่กำแพงค่อนข้างที่จะเปิดมาแพงเหลือเกินครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับต้องยิงถึงสามเมล็ดเลยครับถึงจะได้เฮนะครับ head to head ครับที่เคยเจอกันครับในครึ่งฤดูกาลแรกครับเล่นในบ้านของทางด้านลูตันทาวน์นะครับก็ลูตันนี่แพ้กับทางด้านอาร์เซนอลไปที่สามประตูต่อสี่นะครับส่วนทางด้านมุมมองทัศนะส่วนตัวของผมครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยพวกเขานี่ต้องการแต้มเป็นอย่างมากนะครับสามแต้มเท่านั้นครับวันนี้นะครับเป็นอื่นไกลไม่ได้เลยครับลุ้นแค่จะยิงขาดหรือไม่ก็แค่นั้นนะครับส่วนทางด้านลูตันทาวน์นี่ผมว่านะปัญหานักเตะบาดเจ็บนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ฟอร์มระยะหลังๆนี่ลูตันนี่ไม่ได้แกร่งนะครับเหมือนกับการเล่นเหมือนต้นฤดูกาลที่แล้วนะครับมีเซอร์ไพรส์นะครับต้นฤดูกาลที่แล้วแต่ในช่วงระยะหลังๆนี่ชนทีมใหญ่ยังไงก็น่าจะร่วงนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลนะครับน่าจะพิชิตได้นะครับด้วยสกอร์ระยะห่างถึงสามเมล็ดผมว่าน่าจะไหลยาวๆแน่นอนครับสี่เมล็ดห้าเมล็ดนี่ผมว่าน่าจะไปถึงนะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้าน ทีมลุ้นแชมป์อาร์เซนอลไปได้เลยนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมนะครับ ไปได้นะครับที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับ มีทางเข้ารวมถึงทางด้านแอปพลิเคชันเขียวครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับ อย่าลืมครับมี at sign นำหน้านะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับผม